เอาละครับ วันนี้แบไต๋นะครับมาบุกงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 37 นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปีนี้เทรนด์ของรถไฟฟ้าเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวแพนนะครับจะพาไปดูนะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมีกี่รุ่นนะครับ มียี่ห้ออะไรบ้าง แล้วก็ราคาเป็นยังไง รวมถึงว่าสามารถขับได้จริงระยะทางเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด See First กดอะไรได้กดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บูธ Mitsubishi นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น Outlander นะครับ PHEV นะครับ เป็น Plug-in Hybrid นะ ก็คือสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ 55 กิโลเมตรนะครับ มีอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 52.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ความพิเศษของมันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง
AWC
Outlander ตัวนี้นะครับมีไฟ output เนี่ยอยู่ที่
ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อควบคุมการถ่ายทอดกำลังไปแต่ละล้ออย่างอิสระ
1,500 วัตต์นะครับถ้าเกิดใครที่ต้องการแบบไปแคมปิ้งไปอะไรอย่างนี้นะครับ อยากใช้ไฟเนี่ย
รักษาสมดุลและเสถียรภาพให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทาง
ตัวนี้เนี่ย support ได้ถึง 1,500 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น
ทำงานควบคู่กับชุดควบคุมมอเตอร์หน้าและหลัง
อุปกรณ์ชาร์จของเขานะครับ โดยตัว Outlander ตัวนี้นะครับเป็นหัวชาร์จแบบ Type 1 นะครับ
ช่วยกระจายแรงบิดเพื่อการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม
เป็นแบบนี้
มั่นใจวิ่งได้ไกลยิ่งขึ้น
แต่ว่าถ้าเกิด บ้านใครนะครับ
ด้วยการผสานสองพลัง
เป็นสายแบบ Type 2 เนี่ย
ทั้งไฟฟ้าและน้ำมัน
ก็จะมี หัวสำหรับ convert มาให้นะครับ
ประหยัดถึง 52.6 ให้พลังงานสะอาด
ราคาของ Outlander PHEV ตัวนี้นะครับ
ปราศจากการใช้เชื้อเพลิงและคาร์บอนไดออกไซด์รูปลักษณ์ที่สวยงามแต่แฝงด้วยความทรงพลังในรูปแบบรถพรีเมียม
ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,749,000 นะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่รองกว่านั้นหน่อยก็จะลดไป 100,000นะครับ
SUV
มากันที่ Hyundai บ้างนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงติดภาพ Hyundai ว่าเป็นรถตู้นะครับ อย่างเช่น Hyundai H1 นะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่า Hyundai เนี่ยเขามีรถ EV เหมือนกันนะครับ ซึ่งมี 2 ตัวนะครับ ก็คือ Kona นะครับ แล้วก็ตัว Ioniq นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเปิดมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าข่าวมันเงียบมากๆเลยนะครับ ขนาดตัวผมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามี 2 ตัวนี้ แต่ว่าได้มาเห็นที่งานเนี่ยก็เลยแบบโหรู้สึกว่ามันดีไซน์ดูดีนะครับ เดี๋ยวไปดูสเปคกันว่าเป็นยังไงครับ มากันที่ตัว Ioniq ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดเนี่ย 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้สูงสุดถึง 280 กิโลเมตรเลยทีเดียว แล้วก็มีวิธีชาร์จหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน ก็คือถ้าเกิดชาร์จผ่านไฟบ้านนะครับ แต่ต้องใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดชาร์จผ่าน wallbox เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 4 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าทาง Hyundai เนี่ยไม่ได้แถม wallbox ให้นะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,749,000 บาทนะครับสำหรับตัว Hyundai Ioniq นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Hyundai Kona นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันครับ สเปคของ Kona นะครับ ก็น่าจะใกล้ๆเคียงกับ Ioniq นะครับ ก็คือความเร็วเนี่ยมันจะมี 2 รุ่นนะครับ ก็คือมีรุ่น SE กับรุ่น SEL นะครับ ซึ่ง 2 รุ่นเนี่ยก็ต่างกันที่จำนวนของแบตเตอรี่นะครับ หมายถึงว่าปริมาณแบบว่าใช้ได้เยอะแค่ไหนวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับ ซึ่ง SEL เนี่ยก็จะวิ่งได้ไกลกว่านะครับ เครื่องแรงกว่านิดนึงนะครับ ก็จะวิ่งได้ความเร็วสูงสุดเนี่ยประมาณ 150 ถึง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ระยะทางวิ่งสูงสุดเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว SE ธรรมดานะครับอยู่ที่ 312 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น SEL เนี่ยวิ่งได้สูงสุดถึง 482 กิโลเมตรเลยทีเดียว เรียกได้ว่าชาร์จทีนึงเนี่ยแบบวิ่งได้วัน 2 วันไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็การชาร์จไฟเนี่ยก็คล้ายๆตัว Ioniq นะครับ ก็คือมีทั้งชาร์จไฟบ้านนะครับ แล้วก็ชาร์จผ่าน wall box นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาเนี่ยชาร์จไฟบ้านเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 19 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว SEL เนี่ยจะชาร์จไฟบ้านประมาณ 31 ชั่วโมงเลยนะครับ เรียกได้ว่าชาร์จกันข้ามวันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น wall box เนี่ยตัว SE เนี่ยจะชาร์จอยู่ที่ 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ SEL เนี่ยชาร์จอยู่ที่ 9 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าแบตเตอรี่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ใช้เวลาในการชาร์จที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะซื้อรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องมองหา wall box ไว้แน่นอนนะครับสำหรับราคาของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 1,849,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่น SEL เนี่ย 2,259,000 บาทครับ มาต่อที่แบรนด์ Lexus บ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า Lexus เนี่ยตัวนี้เลยนะครับ UX 300e นะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยโมเดลเนี้ยมันเป็นไฮบริดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Lexus เนี่ยเขาทำเป็น Pure EV นะครับ หรือว่าเป็นไฟฟ้า 100% เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูสเปค ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้สูงสุดถึง 360 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเกิดชาร์จผ่านไฟบ้านเนี่ยใช้เวลา 12 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น DC input นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า CHAdeMO ของ Lexus นะครับ ก็จะชาร์จในระยะเวลา 50 นาทีนะครับ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับเทคโนโลยีของเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูรอบตัวถังกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง ที่ชาร์จของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Type 2 นะครับ แบบนี้เลยType 2 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูฝาโปร่งหลังกันบ้างครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องยกให้เมื่อยมือนะฮะ ก็ข้างหลังก็ที่ใส่ของในกว้างขวางเลยนะครับ แต่ว่ารีวิวที่ดีนะครับต้องมีราคานะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ UX 300e เนี่ยราคาอยู่ที่ 3,490,000 บาทนะครับ มาที่บูธของ Audi บ้างนะครับ ตอนนี้ Audi เนี่ยก็มี EV car นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ หรือว่า e-tron Sportback 55 Quattro S-Line นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าว้าวมากๆ ว้าวตรงไหนนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันมันเรียกได้ว่าใส่มาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ก็คือสามารถวิ่งได้สูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยอยู่ที่ 460 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยถือว่าทำได้เร็วมากๆนะครับ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 5,299,000 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าทำไมราคามันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูครับ นี่ดูตรงนี้เลยนะครับ ผมกดดูนะ ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้โอ้สุดยอดใช่ปะคือมันก็คือที่ชาร์จของเขานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นชาร์จเร็วนะครับ นี่ก็ชาร์จ Type 2 ปกตินะครับ คือต้องบอกว่าว้าวมากๆแบบดูดีมากๆ ต้องบอกก่อนนะครับว่าด้วยความที่มันสามารถวิ่งได้ถึง 460 กิโลเมตรนะครับ ระยะเวลาในการชาร์จแบตเนี่ยก็จะค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเกิดชาร์จไฟบ้านปกติเนี่ยทางพนักงานนะครับเขาก็บอกว่าใช้เวลาชาร์จเนี่ยประมาณ 10 กว่าชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นไฟทั่วไปนะ ถ้าเป็น wall box แบบนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาชาร์จที่ลดลงหน่อยนะครับ เหลือประมาณสัก 10 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงแล้วแต่ว่ากำลังไฟหรือว่าตัว wall box เนี่ยใหญ่แค่ไหนนะครับ เอาละครับมาอยู่ที่บูธของ Toyota บ้างนะครับ แน่นอนว่าเจ้าใหญ่อย่าง Toyota นะครับก็ต้องลงสนามรถไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ Toyota ไม่ได้มีรถไฟฟ้าอะไรออกใหม่นะครับ ก็จะมี 3 รุ่นเดิมนะครับ ก็คือ Corolla Cross นะครับ Camry แล้วก็ Altis นะครับ ซึ่ง Corolla Cross เนี่ยทางพี่กวางนะครับก็ได้ทำการรีวิวลงไปสนามจริงนะครับ เป็นสนาม test drive เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปดูได้นะครับ มากันที่บูธเกียร์บ้างนะครับ เกียร์เขาก็มีรถ EV เหมือนกันนะครับ หรือก็คือตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีส่วนลดสูงสุดถึง 350,000 บาทนะครับ ก็คือจากราคาปกติเนี่ย2ล้านกว่าบาทนะครับ ก็จะลดลงมา 350,000นะครับ รถตัวนี้เนี่ยพิเศษมากนะครับ ตรงที่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยใช้ได้สูงสุดถึง 452 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันตรงนี้คร่าวๆนะครับ ก็เนี่ยนะครับได้ 452 กิโลเมตรนะครับ มีแรงบิดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ 395 นิวตันเมตร แล้วก็ใช้เวลาชาร์จเนี่ยก็ นานพอสมควร เพราะว่ารถเนี่ยวิ่งได้นานมากๆนะครับ ก็คือชาร์จไฟบ้านเนี่ยประมาณ 31 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเป็น wall box ที่แบบเสียบเข้า Type 1เนี่ยมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเสียบเข้า Type 1 อย่างนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จเนี่ยประมาณ 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีชาร์จเร็วนะครับ ก็คือผ่าน DC โดยตรง อันนี้เนี่ยถ้าเกิดชาร์จ0ถึง80%เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ มาถึงแบรนด์ high-end อย่างจากัวบ้างนะครับ เขาก็มี EV car เหมือนกันนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับ I-Pace นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,500,000 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแบตใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวิ่งในระยะทางสูงสุดถึง 470 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใช้เวลาชาร์จเนี่ยค่อนข้างโอเค จริงๆมันก็ใช้เวลาชาร์จใกล้ๆกันนะครับ 470 กิโลเมตรเนี่ยมันก็จะชาร์จประมาณสัก 10 ชั่วโมง ถ้าเกิดเป็นแบบ wall plug นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเสียบไฟบ้านโดยตรงเนี่ยมันก็น่าจะนานกว่านั้นแบบ 30 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดชาร์จ DC เนี่ยเดี๋ยวมาให้ดูตรงที่ชาร์จนะครับ ชาร์จ DC เนี่ยก็จะใช้เวลาที่น้อยกว่านะครับ0ถึง80เนี่ยอาจจะประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็เป็นช่องนี้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยรถยุโรปนะครับก็จะเป็นที่ชาร์จ Type 2 นะครับ มาถึงแบรนด์ Mercedes-Benz บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียกสั้นๆว่า Benz ละกัน ทุกคนน่าจะคุ้นคำว่า Benz มากกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่า 2 ลายที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น Plug-in Hybrid ทั้งหมดเลยนะครับ ทาง Benz เนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อว่า EQ Power นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้ตัวแรกก่อนครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น C300E AMG Sport นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,699,000 นะครับ ก็ต้องบอกว่า Benz เนี่ยทำ Plug-in Hybrid มาค่อนข้างครอบคลุมทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น E300E นะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัว C300E นิดนึงนะครับ แล้วก็จะมี ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่มากขึ้นรวมถึงความปลอดภัยต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้เป็น SUV นะครับก็จะเป็นแบบตัวนี้นะครับก็คือ GLC 300e นะครับคือ Plug-in Hybrid พวกนี้นะครับก็จะช่วยประหยัดพลังงานนะครับประหยัดน้ำมันไปหน่อยนึงนะครับ เช่นปกติแล้วเนี่ยเครื่องเบนซินนะครับก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อลิตรใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมี Plug-in Hybrid มาช่วยเนี่ยก็จะได้ถึงประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะวิ่งเป็นแบบ pure ไฟฟ้านะครับหรือว่าไม่ใช้น้ำมันเลยเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 40-50 กิโลนะครับแล้วแต่ว่าความเร็วเราเร็วแค่ไหนนะครับแล้วก็สภาพจราจรเป็นยังไงนะครับตอนนี้เบนซ์ก็ยังมีแค่ Plug-in นะครับยังไม่มี Pure EV นะครับ มาที่แบรนด์ซูเปอร์คาร์อย่าง Porsche บ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า Porsche ก็มาเล่นตลาด EV เหมือนกันนะครับ ตัวที่เห็นอยู่นี้นะครับคือ Taycan Turbo S นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแทบจะเป็นซูเปอร์คาร์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันครับ ตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ 11 ล้าน7แสนบาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดชาร์จเต็มนะครับ ในนี้เนี่ยเขาเขียนว่า 388ถึง412 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาชาร์จเนี่ยก็ประมาณ 10 ชั่วโมงกับ wallbox ปกตินะครับ แล้วก็มีชาร์จเร็วด้วย เดี๋ยวผมจะให้มาดูฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆของตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ ตรงนี้นะครับรูชาร์จนะครับ แต่อย่างนี้นะครับ ก็เป็นหัวชาร์จ Type 2 นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จ DC เหมือนปกตินะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Porsche Taycan นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถในฝันของใครหลายคนแน่นอนนะครับ เอาละครับมาอยู่กันที่บูธนิสสันนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ Nissan Kicks นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น Pure EV ก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าคือมันขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% แต่ว่าไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้มาจากการชาร์จ แต่ว่ามาจากตัวมอเตอร์ของมันที่ใช้น้ำมันในการปั่นไฟเอาไฟไปขับเคลื่อน ในงานนะครับก็จะมีสีเปิดตัวด้วยกัน 2 สี ก็คือสีนี้เลย Sunlight Yellow นะครับกับอีกสีหนึงอยู่ทางนู้นนะครับเป็นสี Night Blue นะครับก็จริงๆ ตัวนี้เนี่ย Nissan Kicks เนี่ยก็พี่หนุ่ยได้รีวิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปดูรีวิวในเพจแบไต๋ได้นะครับ มาถึงแบรนด์ MG กันบ้างนะครับ MG เนี่ยมีรถไฟฟ้าอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ MG HS PHEV นะครับ แล้วก็ MG ZS EV แล้วก็ MG ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ MG EP ที่อยู่ข้างหลังข้างบนเวทีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือ MG HS PHEV ซึ่งเป็น Plug-in Hybrid นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันครับ ตัวนี้นะครับก็เปิดราคามาอยู่ที่ 1,359,000 บาทนะครับ1ล้าน4เนี่ยยังมีทอนนะครับ แล้วก็มีอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับ อยู่ที่ 66 กว่าๆนะครับกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดพลังงานมากๆเลยนะครับสำหรับ Plug-in Hybrid ของ MG ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับ MG ZS EV นะครับ เป็นตัวที่พี่หนุ่ยใช้อยู่นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันก็ถอดแบบมาจาก MG ZS ตัวเก่านะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ จากเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยเป็นไฟฟ้า 100%นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆกันครับ MG ZS EV นะครับ เปิดราคามาอยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับ โดยสามารถวิ่งได้ไกลสุดนะครับ 337 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยอยากไปดูรีวิวตัวนี้ละเอียดนะครับ พี่หนุ่ยก็รีวิวไปแล้วอยู่ในเพจแบไต๋นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ MGEP นะครับ ซึ่งอยู่บนเวทีตรงนู้นนะครับ โอเค MGEP ตัวนี้นะครับ ก็เปิดตัวราคามาอยู่ที่ 988,000 บาทนะครับ สเปคเบื้องต้นเนี่ยก็คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 163 แรงม้านะครับ มีความจุแบตเตอรี่เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลเนี่ยถึง 380 กิโลเมตรเลยนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ประมาณนี้นะครับ การชาร์จเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า MG เนี่ยเขาก็มีตู้ชาร์จแบบนี้นะครับ ที่วางแผนว่าจะวางในปั๊มน้ำมันทั่วไปนะครับ ก็สามารถชาร์จได้เร็วนะครับ แบบไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ต่อได้อีกหลายร้อยกิโลเลยนะครับ เอาละครับมาอยู่ที่บูธ Honda บ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า Honda เนี่ยเปิดตัวรถที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือ Honda City eHEV นะครับ รถคันนี้ราคาเปิดตัวมาดีมากๆนะครับ 839,000 บาทนะครับ ซึ่งเพิ่มอีก100,000จาก City รุ่นปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮบริดนะครับ ก็คือจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการสิ้นเปลืองครับ กินน้ำมันเนี่ยแค่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าใส่ฟังก์ชันมาเต็มมากๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็คือ Honda City eHEV นะครับ มาที่บูธ Volvo บ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่ารถยนต์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เป็น Plug-in Hybrid แล้วนะครับ ซึ่ง Volvo เนี่ยเขาจะใช้ชื่อ Plug-in Hybrid เนี่ยว่า Recharge นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ XC40 Recharge นะครับ ก็เป็น Plug-in Hybrid ที่เปิดตัวนะครับในงาน Motor Expo นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะฮะ โดยตัว XC40 นี้นะครับก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดไฟมากๆเลย แล้วถ้าเกิดใครอยากจะวิ่งเป็นแบบเพียวไฟฟ้านะครับ ก็จะวิ่งได้ประมาณ
อนาคตที่ดี
44 กิโลครับผม
อีกต่อ
แล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่
สิ่งที่คุณ
2,090,000 บาทนะครับ
ที่จะนำคุณไปสู่อนาคตที่ดีกว่า
โดยราคา 2,090,000 บาทเนี่ย ได้ wall box ฟรีนะครับ wall box ในการชาร์จแบต แล้วก็สามารถผ่อนได้ 0% 48 เดือนนะครับ
ด้วยเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ในรถยนต์ BMW ที่
หรือว่าจะเป็น ประกัน 3 ปีก็ได้นะครับ
Volvo ค่ะ
มาถึงแบรนด์ Luxury Car แบบ Maserati กันบ้างนะครับ ก็ตัวใหม่นะครับ Ghibli ที่เป็นไฮบริดนะครับ แต่ว่าเป็นไฮบริดแบบเขาเรียกว่า Mild Hybrid นะครับ ก็คือ Mild Hybrid เนี่ยก็คือเหมือนกับใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาแค่ช่วยบางช่วงนะครับ หมายถึงว่าอย่างการออกตัวเนี่ยก็เอาไฟฟ้ามาช่วยหมุนเพื่อให้มันมีกำลังขับที่มากขึ้นนะครับ จะเป็นแบบไฟฟ้านิดนึงเหมือนเป็นกิมมิกนะครับ ก็เปิดตัวราคาอยู่ที่ 5,990,000 บาทนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บูธ BMW นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่า BMW เนี่ยมีรถไฟฟ้าเป็นไงบ้างนะครับ ก็หลักๆนะครับ BM ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ หมายถึงว่าเป็น Plug-in Hybrid แล้วก็เป็น Pure EV นะครับ Plug-in Hybrid เนี่ยก็จะมี X3 X5 Series 3 Series 5 นะครับ อันนี้ก็เป็น X3 นะครับที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆรถ SUV นะครับ แล้วก็จะมี X5 ที่อยู่ข้างหลังนะครับก็จะเป็นเหมือน X3 ขยายขึ้นมานะครับให้ใหญ่ขึ้นแต่ว่า body เนี่ยคล้ายๆแบบนี้เลย ส่วนถ้าเกิดเป็น Pure EV เนี่ยก็จะมี i3 กับ i8 นะครับโดย i8 เนี่ยจะเป็นรถสีส้มทางด้านนู้นนะครับหน้าตาของ i8 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับราคาเนี่ยถ้าเกิด i8 นะครับก็จะอยู่ที่ 9,999,000 ด้วยนะครับแล้วก็ X3 X5 เนี่ยก็จะเป็นไปตามซีรีส์เลยนะครับ X3 เนี่ยจะอยู่ราคาประมาณ3ล้านกว่าบาทนะครับ X5 ก็จะ5ล้านกว่าบาทซีรีส์3ซีรีส์5นะครับก็จะประมาณ3ล้านประมาณนี้นะครับบวกลบครับผม เอาละครับมาที่บูธ Mini Cooper บ้างนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ Mini Electric นะครับก็คือเป็น Pure EV นะครับตัวแรกของ Mini แล้วก็เป็นตัวเดียวในขณะนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าขายหมดไปแล้วนะครับเปิดราคามาอยู่ที่ 2,290,000 บาทนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้นะครับด้วย pure ไฟฟ้าเนี่ยก็คือประมาณ 217 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ชาร์จผ่าน Type 2 นะครับก็ใช้เวลาชาร์จเนี่ยประมาณ 9-10 ชั่วโมงนะครับเป็นไฟบ้านนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่แบรนด์ HM นะครับก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับเป็นขายมอเตอร์ไซค์นะครับโดยราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับถึง 99,000 บาทนะครับโดย 49,000 บาทนะครับจะเป็นรุ่นนี้ครับชื่อรุ่นว่าเชานะครับแล้วก็จะมีรุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็ท็อปสุดเนี่ยคือรุ่นวิงนะครับ 99,000 บาทนะครับก็สามารถจดทะเบียนได้นะครับวิ่งบนถนนได้จริงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยสามารถวิ่งได้ประมาณ 60 กิโลเมตรนะครับในความเร็วประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ว่าสามารถเร่งได้เร็วที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็การชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าใช้ไฟประมาณ 7 บาท แล้วก็ใช้ระยะเวลาชาร์จเนี่ยประมาณ 4 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูจุดชาร์จกันว่าชาร์จยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูครับ นี่จุดชาร์จก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ชาร์จแบบนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไฟบ้านปกติได้เลย โดยในตัวของมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ก็จะมีมอเตอร์นะครับที่คอยแปลงไฟบ้านเนี่ยให้เป็นกระแสไฟฟ้าสำหรับการขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ มอเตอร์ไซค์นะครับราคาหลักหมื่นนะครับที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้า 100% นะครับแล้วก็วิ่งบนถนนได้จริงจดทะเบียนได้จริงเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับหลังจากที่แบไต๋นะครับพาไปดูยานยนต์ไฟฟ้ากันมาเยอะแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่กำลังสนใจยานยนต์ไฟฟ้าอยู่นะครับก็ต้องสนใจเจ้าตัว charger แบบนี้ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่บูธ Wallbox Thailand นะครับซึ่งเป็น charger สัญชาติสเปนนะครับที่นำเข้าโดย EGAT Thailand เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับโดยทาง Wallbox Thailand เนี่ยก็จะแบ่งเป็น2 solution นะครับก็คือเป็น Home Use นะครับกับเป็น Commercial Use นะครับ Home Use เนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีหลายบ้านนะครับหรือว่าต้องการจุดชาร์จหลายจุด หรือว่าค่ายรถยนต์ที่ซื้อเนี่ยเขาไม่ได้แถมที่ชาร์จให้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีที่ชาร์จให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับแล้วแต่ output ที่อยากได้นะครับมีทั้งตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่นะครับแล้วก็มาถึงอันนี้นะครับซึ่งทางเซลล์เขาบอกผมมาว่ามันเป็นแบบ commercial นะครับซึ่งน่าสนใจมากๆก็อาจจะเหมาะกับธุรกิจโรงแรมนะครับธุรกิจคอนโดหรือว่าใครที่จะทำแบบ station สำหรับชาร์จรถไฟฟ้านะครับในอนาคต เพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นเยอะอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมี station ชาร์จเนี่ยมันก็เหมือนคุณสร้าง คุณลงทุนสร้างปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จะมี solution หลายแบบนะครับ ความฉลาดของมันเนี่ยดีมากๆเลยครับ แบบว่าสามารถบันทึกได้นะครับว่าใครจะใช้บ้างใช้ไปเท่าไหร่ กินไฟเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน solution ที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้เลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด see first นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดแพนมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันครับ